รอบนอกนุ่มในนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ น่ากินมาก Gut Guten Morgen ค่ะคุณแม่
ค่ะ
Guten Morgen นะคะ วันนี้เช้านี้ที่กำแพงเพชรนะคะเพื่อนๆ <laughs> อากาศเย็นที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะอากาศเย็นมากไหมคะคุณ
อากาศเย็นค่ะ ค่ะ คะน้า
คะน้าปลาเค็มนะคะคะน้าปลาเค็มนะคะนี่คะน้าปลาเค็มนะคะครีมชอบทานมาก
คะน้าปลาเค็มเหลือนิดหน่อย <laughs> อืม
นะคะครีมชอบทานมากคะน้าปลาเค็มเนาะ
คะน้าปลาเค็มค่ะ
ตายแล้วคุณแม่
ค่ะ
น่ากินมากเลยเพื่อนๆคุณดูให้ใกล้ๆว้าวนะคะโอเคนะคะคะน้าปลาเค็มสูตรคุณแม่ติ๋มนะกำแพงเพชรนะคะ
ค่ะ อืม เค็ม
คุณแม่ติ๋มโภชนานะคะ
<laughs>
โอเคค่ะ ว้าว น่ากินมากเพื่อนๆ นี่คือของโปรดครีมเลยนะคะน้าปลาเค็มเห็นไหมแม่ผัดไม่มีน้ำเลยอ่ะ
อืม อืม
ครีมทำไม่เป็นนะคะน้าปลาเค็มเนี่ย
อืม
พอครีมทำถ้าครีมทำมันจะเป็นแบบเป็นน้ำเป็นน้ำน้ำก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แต่แม่ทำจะอร่อยมาก
อื
ว้า
ม
วคะน้าปลาเค็มค่ะ
คะน้าปลาเค็มค่ะ
ค่ะคะน้าปลาเค็มนะคะ คุณแม
ค่ะ
่ โอเคค่ะ นี่
จะทอดน่องไก่ค่ะ
ไก่ ไก่ทอดกำแพงเพชรนะคะเพื่อนๆนะคะ ไก่ทอดกำแพงเพชรสูตรแม่ติ๋มไม่เป็นไรค่ะคุณแม่เราล้างเรียบร้อยเอาใส่เลยค่ะ
<laughs> ใช้มือ
ว้าว ดูสิเพื่อนๆ โอ้โหดูสิ
ลูกชอบกินไงคะ
หนูชอบกินไงแม่เนาะ
ค่ะชอบกินเลยทอดเลยค่ะ
ชอบกินไก่ทอด หมูทอด กินชอบกินมากนะคะ
<laughs>
ไม่เป็นไรฝีมือแม่เห็นไหมมันแม่ทอดเสียงไม่ดังเลยกระทะอะน้ำมันต้องร้อนเหรอคะแม่
ค่ะ อืม ร้อนมันร้อนๆนะคะ
แม่แบบทอดปุ๊บน้ำมันฟุไม่ไม่กระเด็นเวลาครีมทอดของพวกนี้มันกระเด็นมากอืมนะคะ
เออ เราต้องค่อยๆวางต้องค่อยเบาๆ
ค่อยๆเบาๆเหรอคะแม่
ค่ะจะจะได้เหลืองๆถ้าทอดไฟแรงมันจะไหม้แล้วข้างในจะไม่สุกไม่นุ่ม
อ๋อ ค่อยๆทอดเนาะสูตรคุณแม่
ใช่
โอเคค่ะ
ค่อยเบาๆเหลืองๆเดี๋ยวก็จะเหลือง
ไก่ทอดกำแพงเพชรนะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะนะคะ
<laughs> แต่ทำเบา
ว้าว แม่เหลืองมากเลยเนาะ
ๆต้องเบาๆไฟเบาค่ะ
โอ้เพื่อนๆน่ากินมาก
<laughs>
หิวข้าวเลยอะกับข้าวแม่นี่อร่อยที่สุดนะ ขอบอกนะคะ กับข้าวแม่อร่อยรสในปัตตภีครีมขอ
เบา
confirm เลย มาดามขอ confirm นะคะเพื่อนๆ มาดามขอ confirm ว่ากับข้าวคุณแม่อร่อยมาก ถ้าใครมาเที่ยวกำแพงเพชรนะคะ คิดถึงมาดามคิดถึงแม่ติ๋มนะคะ แวะมากินข้าวที่บ้านกันนะคะเพื่อนๆนะคะ
<laughs>
โอ้แม่ อร่อยมากเลยนะคะ
มันกำลังจะนุ่มละ กำลังจะเหลืองๆต้องทอดไฟเบาๆ
อา
ถ้าไฟแรงมันก็จะไหม้แล้วก็ข้างในจะไม่สุก
ไม่สุกจะเป็นแด
ใช่จะแดงๆเราต้องไฟเบาๆใจเย็นๆ
งๆ อืม อื
ใช่
ม
ต้องใจเย็นๆมันก็จะกรอบอะค่ะ
อืม โอเคค่ะนะคะเดี๋ยวไก่ทอดสูตรแม่ติ๋มนะคะ ว้า
เสร็จแล้วค่ะ
วนะคะ ค่อยค่ะ ค่ะสวัสดีเพื่อนๆนะคะครีมค่ะนะคะมาดามครีมนะคะ Greeting from กำแพงเพชรค่ะอันนี้คุณแม่มาดามนะคะสวัสดีค่ะนะครับวันนี้เรามาทาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
กินข้าวกับแม่นะคะ
ข้าวกินข้าวกับแม่นะคะวันนี้มากินข้าวกันนะเพื่อนๆเรากินเริ่มกันเลยนะเพื่อนๆเริ่มกันเลยนะคะ เพิ่งตื่นนอน แม่ทำกับข้าว ปลุกขึ้นมาถ่ายวิดีโอแล้วครับเพื่อนๆ
กี่โมงสามโมง
เก้าโมงเช้าไหม
เออสามโมง
ไหน
เออสามโมง
เก้าโมงสิบนาทีครับเพื่อนๆนะคะก็เก้าโมงเช้าเนาะที่ประเทศไทย
อืม
อยู่ประเทศไทยกินข้าวเพื่อนๆกินข้าวเช้า
อืม
นะคะกินข้าวเช้าแล้วก็กินข้าวเช้าเนาะคนไทยเพื่อนๆเขาจะจะได้มีแรงมีแรงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถูกไหม
อืม
อืม
อร่อยนะต้ม ไก่ก็อร่อย
อืม
<laughs>
ไก่ทอดแม่อร่อยมากเพื่อน
กรอบนอกนุ่มในกรอบนอกนุ่มใน
ให้กินร้อนจะกรอบกว่านี้เพื่อนอันนี้ที่รอแม่ไง
อืมอืม
อืมอร่อย
อืม
น้ำพริกก็อร่อย
อืม น้ำพริกปลาทู
อืม
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บแบบพริกปลาทู ข้าวเช้าคนไทยเพื่อน
ถ้างั้นไม่มีแรงนี่
เนาะ
ผัดคะน้าปลาเค็ม
คะน้าปลาเค็มไอ้คะน้าปลาเค็ม ไอ้เรื่องคะน้าปลาเค็มนะคะ
อืม
คนไทยเขากินข้าวเช้าไหมคะ
อืม ถ้าไม่กินก็ไม่มีแรงหิวข้าว
<laughs> คนไทยเพื่อน
อืม
เราอยู่ต่างประเทศมาใช่ไหมอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็กินแค่ขนมปังกินแค่กาแฟอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆแล้วก็ข้าวก็จะกินตอนเที่ยงเที่ยงหรือตอนเย็นใช่ไหมเพื่อนๆเนาะ
อืม
ถ้า คนไทยกินสามมื้อแม่กินกินสามมื้อนะคะเพื่อนๆนะคะ
อืม
สามมื้อเลยนะคะ
สามมื้อ
คือคนไทยก็ต้องเข้าใจว่าเราต้องกินข้าวตอนเช้าตอนเที่ยงนะคะอันนี้คือเป็นเสน่ห์เนาะ
ใช่
ตื่นกี่โมงครับเนี่ยคุณแม่
บดไม่ได้ตีห้าเหมือนเดิม
ตีห้าเหมือนเดิมนะเพื่อนๆ
นอนไม่หลับ
เนาะ
นอนไม่หลับ
ทำไมเราไม่หลับอ่ะแม่
ไม่รู้ นอนสองทุ่มตื่นตีห้า
นอนสองทุ่มตื่นตีห้า
อืม นอนดูทีวีนั่งดูทีวีก่อน
แล้วทีมติดติดนอนสองทุ่มแล้วเพื่อนๆแต่ช่วงนี้เนาะหนูก็นอนเที่ยงคืนนะแม่
เออ
แม่หลับหนูยังไม่หลับ
หลับง่วง
มาแรกๆคือก็ตื่นตีห้าทุกวันนะเพื่อนๆไม่ใช่ค่ะตื่นตีห้านอนหลับสองทุ่มครับแม่แต่ว่าช่วงนี้คือหลับเที่ยงคืนละนะคะ
อืม
ปรับได้แล้วเนาะปรับได้แล้ว
อืม
กิจวัตรประจำวันของทีมช่วงนี้ก็ ดูหนังฟังเพลงกินข้าว
ทำ ทำอะไรไม่ได้โควิด
ทำอะไรไม่ได้ช่วงนี้อยู่โควิดเพื่อนๆนะคะก็ต้องอยู่เฉยๆอยู่ที่บ้านถูกกักตัวอยู่ที่บ้านนะคะเออ
ห้ามออกจากบ้านเขา เขาไม่ออกจากบ้าน
เนาะ เนาะต้องออกบ้านเนาะ คะน้าปลาเค็มนะคะเพื่อนๆอร่อยมากไม่ต้องชิมเลยรู้เลยว่าอร่อย
<laughs>
อืมอร่อย The best
อืม
วันนี้เพื่อนๆกินข้าวกับอะไรคะ นะคะ คือมานี่แม่ทำกับข้าวให้ครีมทานตลอดนะ
อืม
คือไม่ทำเลยเองเลยมาดามไม่เคยทำกับข้าวเองเลยนะคะแม่ทำให้ตลอด
อืม
เนาะแม่นะทำให้ลูกนะเพื่อน อากาศแบบอากาศหนาวไหมแม่
เย็นตื่นมาเย็นหนาว
คือครีมไม่ได้นอนเปิดแอร์เพื่อนๆช่วงเนี้ยไม่ได้เปิด
เปิดแป๊บนึง
อืมเปิดแบบปรับอุณหภูมิให้มันเย็นนิดนึงแล้วก็ แต่หนาวไหมแม่
เย็น
หนูก็ไม่รู้หนูไม่ได้ตื่นหนูไม่รู้ไง
เย็น
อากาศดีนะ
ก็ทีมชอบมันก็เลยทอดให้กิน
อืมชอบกินชอบกินค่ะนะฮะ
ไก่ ชอบกินไข่ชอบกินไก่ทอดหมูทอด
ชอบมา ก
ชอบกินหมูทอดไก่ทอด อืม อืมนุ่มในไงเห็นไหมเรา
อร่อย
มันนุ่มใน
อืม โอเคค่ะนะคะเดี๋ยวครีมทานข้าวกับแม่ก่อนนะครับเพื่อนๆก็
อืม
วันนี้มีความสุขนะครับเพื่อนๆก็โควิดคงจะต้องอยู่กับเราไปอีกนานแล้วก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วย หมายความว่าก็ป้องกันนะคะใส่หน้ากากแล้วก็เว้นระยะห่าง นะคะกินร้อนช้อนกลางอะไรก็ว่ากันไปเนาะแล้วก็ไม่จำเป็นก็ ก็ต้องคนเราก็ต้องออกไปจากบ้านอยู่แล้วแต่ว่าก็พก
เราไปซื้อของกินแล้วกลับ
พกแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยให้เรียบร้อยเนาะนะคะ โอเคครับไปแล้วเดี๋ยวครีมขอกินข้าวกับแม่นะคะสวัสดีค่ะนะคะ Auf Wiedersehen ciao ciao.